เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมเกมชิ้นต่อไปเรามาอยู่กับเกมอะไรครับอีกแล้ว กับบนเตียงนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาเล่นกับน้องฟิวกันนะครับผม อ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ทำเยอะมาก
เผ็ดมากเลยครับผม กางเตียงด้วยนะฟิว
อืม
เดี๋ยวไปกางแป๊บ อี พี นี้ อี พี ที่สิบสี่ครับผม แล้วนะครับผม ไปเปลี่ยนที่นางแป๊บร้อน
ปั๊มไปถึงเดียว
คือ ผมเล่นกับน้องฟิว น้องฟิวอยู่สีอะไรครับผม
สีส้ม
สีส้ม ผมก็อยู่สีส้มนะ การเตียงครับผมการเตียงหน่อย
นึกว่าตายใช่ไหม
ใช่ผมเอาตาย
มามีคนมาบุกแล้ว ว้าว
ดีครับผม
แตกมาทีเดียว
ฮะ
แตกแล้ว
ยัง
แตกแล้วแตกแล้วอุ้ยเกือบอุ้ยตายตีคิว
ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมที่ทุกคนที่ติดตามมาตลอด ก็ไม่มีอะไรพูดมากผิดตอนนี้เผ็ดมากมาก
อีกสามพัน
ฟาร์มของแป๊บนึงนะ
เย้โคตรได้ละเอาไหมดาบ
กินข้าว กินข้าวแล้วก็แค่แบบแบบไม่ถนัดนะผม
พี่เอาดาบไหม
เอาเอาเอาครับผมเอา
ดาบหิน
เอาเอาครับผมเอา
ในกล่องนะ
เออเอาโยนมาให้พี่เลย
อ่า แล้วพี่เป็นบัฟ นะ
อืม
อุ้ยมีคนมาเยี่ย
อืมแล้วผมส่งดาบนี้นะฮะเมื่อกี้
เอาไหมในกล่อง
เอากล่องเอาเอามาในกล่องนะก็ได้ โอเคแรกก่อนเลย
เฮ้ยพี วี พี มันไปแล้ว
พี วี พี ถือว่าโหดไหมโหดนะฮะ ทีมเรามี พี วีพีก็
พูดที พี ฟิวเลย
จับไปเด็ดไปไปไปเสริมช่วยพี
เฮ้ยพี่ไปพี่ไปมีคนมาพี่ไป
วีพีหน่อย ใส่กอก่อน
แหลกไม้กินแก้วกัน
อ่าโอ้สีเขียวมันคุ้มว่ะเฮ้ย คิดว่าเก๋าได้เหรอ
เล่นแบบนี้ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ
คิดว่าเก๋าใช่ไหมจัดไป ผมจะไม่โลภมากละ อืม อู้คันคันคัน คืออย่ามาแย่งเหล็กผมนะมาฮะ ขอเหล็กก่อนขอสักก้อนสองก้อนโอเคได้หนึ่งก้อนแล้ว เจ๊แลกก่อนแป๊บ มาสิ
ก็หัว
ถ้าเพื่อนคนไหนหรือว่าเพื่อนผมอะที่ติดตามคลิปผมก็ถ้าอยากได้ก็ผมเดี๋ยวสีใส่ให้เมื่อ
ก็คอมโบ
วัน มื้ออื่นเนี่ยถ้าเบิ่งเด้อบอกหนุ่ยอีหมวยเนี่ยถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็ เดี๋ยวกูอันนี้ให้ อยากเล่นเดี๋ยวกูอันนี้เฮ็ดให้
ไป
โอเคเนาะ
ไปพอไหมโอ้ไม่ใช่เอาเหล็ก
เออคือน้องเอาเลยครับผมคือพี่จะ ถอไปกลางละ
เหรอ
ใช่ บอกหน่วยอีหมวยถ้าอยากได้ก็ หรือว่าอีฟิวนำ ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวกูสิเฮ็ดให้ ถ้าจำเซิร์ฟได้เลยจำเซิร์ฟบ่ได้กูบ่ฮู้เด้ อ้าว
ให้พี่ไปมีคนต่อมาอ๋อ มันจะต่อพี่ไป
โอ้ตกอ้าว ตกด้วยกันโอเคดี
พี่ไปมีคนมา
เฮ้ยตีตีสกัดสกัด ถ้าสีเรา
มันจะมาทุบเตียงด้านบน
เอ้ยตีมันดิ
มันมันกำลังต่ออยู่
เห็นละเห็นละเห็นละ มันกดชิปอยู่นี่มันอยู่กับพี่ เฮ้ยตีมันหน่อยดิฟิว
อ๋อมันต่อกำลังต่อตัว ฟิวอยู่ตอนนี้อยู่
เฮ้ยเร็วๆรีบฆ่ามัน
แอบมันอยู่
อยู่อยู่บนฐานไว้นะอยู่อยู่บนเตียงไว้นะ
แอบเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว
อยู่บนเตียงไว้นะฟิว
เออเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว
เดี๋ยวพี่ช่วย หาแรงมาสติ๊กแป๊บ
มันเอาไม้สติ๊กมาพี่
มาจิ้มแค่วเร็วๆเร็วๆหน่อยดิอย่าช้า บอกแล้วอย่าช้า แตกยางเตียง
ยัง
อ่า เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้โอเคไม่เป็นไร คือเตียงเราแตกยังเนี่ย มันตายยัง
เฮ้ยเย้ตายแล้วตกแล้วมันตายแล้ว
ดีมากน้อง
รู้แต่โอ้
ตายไหมฟิวตายไหม
ลงไปด้วย ไม่เหลือเหลือเยอะ
โอ้พี วี พี มันใส่ชุดสีเขียวนะอย่าไปตีมันนะ
ฮะ
พี วี พี ใส่ชุดสีเขียว มันโดชุดเข้ามานะ อย่าไปตีมันนะ พี่จะไปกลางก่อนนะน้อง
โอ้คือเราก็ออกแล้ว
พีชีพก่อน
เออคือไปขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
ใช่ ตอนนี้พี่จะไปอ่าจัดการมัน
เอาพี่พี่มันจะทำอะไรวะ
ใครบอกให้มันจัดการพี่แล้วก็น้องพี่ ใช่ไหม
อ๋อ
อืมเฮ้ยโอ้น่ามันน่าจะต่อ
อุ้ย พี่พีพีมัน พี่ดูพีพีมันให้ของ มันเอาของมันเสียงในน้ำพี่ ดูจ้ะมันเอาของไปเสียงในน้ำนี่มันเอานะพี่อย่าไปบอกใครนะกัน
ไม่เป็นไรก็ กล่องแล้วมันเอากล่องไปเสี่ยงในน้ำ
ไม่มันเอาเอามันไปโยนของไว้ในน้ำ
อ่าของไม่ถึงมาดิมาดิปึ๊บ เฮ้ยโอ้ย
เราเล่นไม่ใส่บอก ใส่แต่ชุดเล็ก
อะไรวะ
เอาไปคืนเพื่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเก็บไว้ให้พี่เนี่ย
เออ
อ่ะกลับบ้านแป๊บ
เดี๋ยวทำกอง กองใหม่ก่อน
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
อู้เหล็กเพียบเลยสิบห้าอันเลย
อ่าคือเอาของมาหน่อยครับผม เอามาในกล่องฮะ
ดู ดูพี่ไปอันนี้นะ
คือคลิป
ตามผมไป
เกมเศรษฐีมันยาวเกินไปครับผมสิบหกนาที ก็บางครั้งมันก็อาจจะลงได้ไม่รู้มันมันลงได้ไหม
พี่พี่ปามาตรงนี้ดิ
โอเคพี่มาละ อ๋อกล่องอยู่ตรงนี้เหรอโอเค เฮ้ยเอามีทองกี่อัน
สาม
โอ้ย อะไรนี่เอาเกาะเอาเกาะสีเขียวมาพี่นะอย่าไปใส่นะเดี๋ยวพี่ใส่เอง
อ่ะมีเต็มสไปเฮ้ยมันมาแล้วพี่ไป
สีไหนสีไหนดิ
สีเขียว
ไอ้เหี้ย กดตีมันดิรอรอพ่อมันตัดริบบิ้นหรือไง
มาคุยที่มึงเข้ามาสิเข้ามาสิ
ฟิว ถ้าไปตรงกลางอ่าก็
โอ้ตายเลยพี่ไป
ใครใต้
ฟิว
เอ้ยไปตรงกลางให้หน่อยดิ
มันเฝ้า
เฝ้ากลางเหรอ
ไม่นี่ไฟกับมันเฮ้ยพี่ปานไปแล้ว
พี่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 มีไม้สติ๊ก โอเคพี่ตกพี่ตีมันตกแล้วโอเค
นี่ โอ้ดีนะนี่ทำดีนะผมเตรียมไว้
ฟิวฟิว
ลองลงไปในน้ำดูเผื่อพีพีเอาของไว้
อะ เอาไป
นะขอบคุณ
ไปไปไปเอาทองมาพี่หน่อยก้อนหนึ่งเลยเราวิ่งไปก่อน เอาเหล็กเอาเหล็กไว้ในกล่องก่อนเผื่อตาย
เฮ้ย เฮ้ยเอาไว้ในกล่องรับก่อน
เอาไว้ในกล่องไหนก็เอาไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวมัน
คือไปเอาอ่าไออันนั้นมาให้พี่ก่อน ทองก้อนเดียวแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว อืมแปดก้อนเลย
นะครับผม ก็
เดี๋ยวนะ
กินข้าวด้วยรอน้อง ผมเอาทองมาให้เนี่ย
ไหนเอ้ยไปเรียกพี่แอกก่อน สักหน่อยหนึ่ง ว้าวเอาแลกแลกแลก
แล้ว
กินเลย
อือหือสีเขียวมึงยืนรอเลยเหรอ ได้ นะ
เดี๋ยวไปกิน
สีเขียวมันด่ามากผม ได้สีเขียวมันด่ามาก
เฮ้ยพี่ไป มันทุบเตียงคุยนี่คนตีนสองเลย
สีไหน
สีเขียว
มันมาเหรอ
เออ ได้ทองอีกแปดแล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่ของกัน กดซีฟ แล้วทำไป เหลือที่เราไม่มีของแล้ว
นี่เราทำเป็นแบบนี้ก็ได้อะ
เฮ้ยพี่ไปเดี๋ยวไปช่วย พี่ไปมันเข้ามาแล้วพี่ไป
เฮ้ย จัดมันหน่อย
อุ้ยพี่ไปตกเลย
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ จะเข้ายังไงวะ
อ๋อนี่
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้สัตว์ไอ้ที่อ่ะ
ดีนะ มันยังไม่ขุดเตียง
อือหืออือหือเฮ้ยออกออกเลยออกออกเพื่อนเพื่อนออกออกออกฟิว คือ
แม่กำลังแลกพี่แจ็คเลย
แลกพี่แอมให้พี่หน่อยดิ
เออขุดก่อนมันขึ้นไปบนแล้ว
เฮ้ย ตีมันตีมันตกไหม
ตกตกไป
มัน
โอ้ยพี่ไป ขุดไว้เลยนี่ โอ้
โอเคโอเค
พวกนี้ชอบเกียนหกเกียนทองเกียนอะไร
ฟิวไปเอาทองให้พี่ก่อนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนไปเกียนทอง
เออคือ ผมต้องใช้น้องไปเอาทองมาให้ผมก่อนนะผม
ถ้าได้เลย
ก่อนที่ อ่ะ
อุ้ยทองเต็มเลยนี่มันไปแย่ง
ได้ได้ไหมล่ะได้จักก้อนไหม
กูได้สองก้อนเลย
โอเคเอา
ขอหนึ่งแต่ว่าได้สอง
ขอหนึ่งได้ ขอหนึ่งไม่ใช่ได้หนึ่งถึงสองขอหนึ่งได้ถึงสอง
ไปกล่องเดิมเลย กดชิปด้วยเผื่อมันมีคนมา
ไม่ต้องกดหรอก มาก็ให้มันเอาไปเลย ก็แบ่งปันของกับเพื่อนด้วย
อ้าว
ตกเหรอ
อ้าว ทองเหรอวะ เอาทองเสีย
อ่า จริงดิไหน อ่า
เก็บอ๋ออีน่ามันเรียงอ่ะพี่เปาเอาของเก็บไว้ก่อน
เอาของเก็บไว้ทั้งหมดเลย
มันกระโดดไป
โอ้ย เดี๋ยวเราไปเอาอ่าทองก่อน โอ้ยกลัวตายเว้ยฟิวฟิวฟิวฝากของฝากของเอาไปฝากฝากของหน่อย
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผม
เอออ่าฝากของก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอง
อ่ะอีนี่มันแย่ง
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ยขอทองคืนหน่อยดิ
นี่มันแย่ง
โอ้ทำไมชอบแย่งวะ
เดี๋ยวไปเอง ไปด้วยพี่
อือหือไม่ชอบแย่งทองกันวะเฮ้ย
เออ พี่พี่ไปเลยเฮ้ยพี่เอาอะไรพี่
ได้แล้วหนึ่งก้อน
นี่ อีกหนึ่งก้อนเดี๋ยวเก็บเอง
เนี่ยสัตว์แรกวิ่งแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นไม่ชอบชิงทอง
เฮ้ยสีเราบุกแล้วพี่พวกมันคุมกลางคุมกลางเลยไปเดี๋ยวไปกลับบ้านแป๊บ
เอาทองเอาทองฟิวเหรอ
เออโยนมาให้ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวคุม
เฮ้ย
เดี๋ยวแลกสติ๊กเงาเงาก่อน
อือหือ
เงาเงา
โอเคได้เสียละโอเค กลับบ้านแป๊บ
ทำธนู
โอเคผมได้สี่อันแล้ว
เออได้
เออแต่อีหานะไม่หน้าด้านว่ะ
เออร้อยที่ตอนเริ่มแรกมันมีกี่กี่อัน
สามอันเลยอ่ะดูหน้าด้านขนาดไหนโอ้ขโมยทองกันอ่ะ
เออ อืม
ในคนอยู่ในสังคมแบบนี้แย่มากอืม ผมไม่ได้ประจานแต่ผมพูดเล่นนะ คือผมก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่ ถ้าจะขอแบบอะไรก็พิมพ์มาหน่อยก็ได
ดูหัวพี่การเกาะอะไรไม่รู้กับไม้
้ อืม อืม
แอดคือ
ขออีกหนึ่งก้อนหน่อยดิ อืม โอเคพอดีละ
ไปไปเลยคุณกลาง ได้บล็อกมาตั้งเยอะตั้งเยอะ
อืม ไปก่อนพี่เลยเดี๋ยวพี่ไปไปเป็นกำลังเสริมให้
มาทำทางดีๆเดี๋ยวคนตกเอาไว้
อืมเราแลกบล็อกเยอะๆก่อนเลยนะผมก่อนที่เราจะ
ไม่มี
ไปพีชีพกับเนี่ยนะ
ใคร นั่นคุมกลาง
อ่าไปคุมกลางไว้ให้นะ โอเค pickaxe แป๊บ
ติดไว้ติดไว้ติดไว้
โอเคมี pickaxe แล้ว
ติดไว้ไม่ให้มันมา ไม่กลัวโอ้โหนะ
อืมอืมสีส้มคุมกลางด้วย
จากซื้อพวกนั้นนะเย็นไป
จากสีน้ำมันคุมกลางนะ มึงทำกู มึงเมื่อที่อ่าครั้งนู้นแล้วครั้งที่แล้วมึงทำไป อืมเดี๋ยวผมจะไปตีเตียงมันแตกเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยกลัวเดินตกจังเออ พระเจ้าช่วยกล้วยจอด
นี่พี่ตาฝากอะไรก็ได้นะเอาให้ผมไหมให้
เฮ้ยสีมันมีคนเดียวว่ะ
เหรอ
โอเคพี่จะไปตีเตียงมาแล้ว
อ้าวเหลือคนเดียวเหรอ
สองสองพี่ตีได้แล้วหนึ่ง
ไม่พี่ตาย เอาเพื่อนตัวตายใช่ไหม
หนึ่ง เออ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 เฮียหัวติดหัวติด สติ๊ก น้อยสติ๊กมึงทำซ่าเหรอสติ๊กสติ๊ก สตีฟอย่าทำซ่าเหรอสตีฟ อ่า
ได้ทองสามอันแล้วเว้ย เดี๋ยวฟาร์มทองก่อน
สตีฟอย่าทำซ่ากับพี่ไว้นะสตีฟ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยนะเฮ้ยเอาของไปเก็บก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แลกพี่มีธนูยัง
ยังยังโอ้ตายโอ้ my goodness โอเค
แลกให้
อุตส่าห์จะทุบเตียงมาได้แล้ว
เอาไหม แลกให้เอาไหม
แม่พี่ต้องการดาบตอนนี้
มีสามอันเอง แล้วไปเก็บไว้ในของฟาร์มทองเลยเยอะๆ
อืมเอาเหล็กเอาเหล็กมาให้พี่หน่อย
ในกล่องโอ้ยยี่สิบอันเลยพี่
เออนั่นแหละเอามาให้พี่อ่ะ
แล้วไว้ไว้ในกล่อง
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
มีอะไร เออ
ตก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 จับตก
เออพี่ เอางี้ไหม ฟาร์ม แยกเหล็กกันแบบนี้ดิ
สาม
นี่พี่เอาเอาเหล็กไป สิบสิบอัน นี่เล่นแบบนี้ดิเห็นไหมก็ได้ฟาร์ม เจ็ดเด้อ มันก็เป็นเป็นเหล็กลาว
นะครับผมนี่หนึ่งสองสาม
แต่
โอเคครับแป๊บ ก็อ่า
สีเรามีกี่โอสามนะ อี พี ออก
ผมไม่เอาอ่าไอ้นั่นแล้วนะผม
ที พี มันอยู่ไหนพี่
ไม่รู้ตายแล้วมั้งไม่งั้นก็ออกนะผม
อืม
คือเดี๋ยวเราต้องไปอ่าตีเตียงมันให้แตกก่อน
เราไปตามผมไหม ไหน
ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป พี่ได้เกาะโอเคแล้วดาบเหล็ก pickaxe เหล็ก ของเตรียมพร้อม
ไอ้เหี้ยอีหานั่นคุมกลางอีกแล้วเอ้ยพี่มันอยู่กลางใช่ไหม
คือพี่ต้องการอาหารนะผมตอนนี้ ใครใครสีใคร
สีเราคุมเอ้ยไอ้เหี้ยมันคุมกลาง
เออสีเราคุมกลางก็ช่างมันดิ แต่ที่รู้ๆโอ้หนึ่งก้อนก็ยังจะเอา
ทองหนึ่งก้อน สองก้อน
ฟาร์มฟาร์มไว้โอ้ยอะไรวะ
หาของขุดมันก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมจะ
เฮ้ยพี่ มีคนโตอ้อมพี่
เหรอ
เออมันยิงธนูมาเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยจัดมันดิจัดมันดิ
มันไปแล้วพี่ ใช่ไหมเห็นแต่ลูกธนูยิงมา
อืม โอ้ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นของอ่าพวกนี้ พวกนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ย
รู้เห็นแต่ยิงธนูมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกอีกแล้วโอ้โหมันขุดเตียงมันขุดทางอ่ะ ไหนมันต่ออ้อมได้ยังไง
เห็นแต่มันใครไม่รู้ยิงธนูมา
โอ้ยตกตายซะเลย มา อืม ครั้งนี้จะต่อขึ้นสูงๆเลยแล้วกันแล้วก็ไปที่เตียงมันปุ๊บที่เตียง
เอาไปปุ๊บพอแหมงง
ไม่รู้ว่าผม ก็ผมแคสเกมอะ
ไปปุ๊บพอหาโมงครึ่งแล้ว
พอหาโมงครึ่งแล้ว หาโมงครึ่งแล้ว
มาเลย
ฮะ
โอ้คือไว้แท้
อืมเด็กสิบก้อนนะพี่
อืมไม่เป็นไร
มืดบ่เลย
หาโมงครึ่งแล้ว
มันมืดบ่ ฟ้ามืดบ่
บ่ แจ้งอยู่
มืดอยู่
พี่เอาทองไหม
มืดอยู่อะบ่
เดี๋ยวเอาไปไว้อุ้ย
แต่บ่
พี่พี่มันแลกหิมะมา
แต่บ่ค่ะ
ใคร
พวกมันมันมาคุมกลางแล้วพี่ แลกหิมะก่อนแล้วกู
หิมะจะเอามาทำไม
เออ
แค่โยนใส่เฉยๆจะบ้าละ คือยังไม่มีชุดก่อนเลย โอ้ยังไม่แลกก่อนเลย
คุมเตียงมันแน่นๆก่อนก่อนจะไปบุกกลางกัน นี้มันมีกี่สีพี่โอ้ยมันมีกี่คน
โอเค สามไอ้สองมั้งเนี่ย เอ้ยถ้าสองเราก็ไปจัดมันเลยนะ ก็อย่าปล่อยให้มัน
หลอดคนเดียว
อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
หลอด
ไม่ใช่
อย่าให้มันบุก
ไลท์วีแววเออ อย่าปล่อยให้มันได้ไลท์วีแวว โอเคมีทองสองอันเลย
เอาพี่มีตองสองอันใช่ไหม
อืมใช่
ผมก็มีสองอัน เอาไหม
ไม่เอาหรอก
เอาไหมเอา
ไม่ไม่ไม่ โอเค สวยงาม เราจะทำเป็นทางไว้เลยดีกว่า
โอ้ยขึ้นมาแล้วก็ไปบุกมันมาแล้วมัน
โอเคพี่มาถามมาแล้ว
ว้ายอย่าตกอย่าตกอย่าตก
อุ้ยฟิวฟิวมีคนต่ออ้อมหนึ่งคน
บอกแล้ว
มันกำลังต่อเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเหี้ยเด้งโอเคครับเอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผมบ๊ายบายครับผม
กินก่อน
ของกูของกู
กินเนี่ย
บัว หิวเข่ากู
บอก